เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการซ้อมท่า aerial ของพีทกันนะครับ ดูนะครับจังหวะของการขึ้นนะครับกลางอากาศนะครับนี่ครับความโค้งไม่พอเดี๋ยวผมดูให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าชัดๆกันอีกทีหนึ่งครับนี่ครับความโค้งตอนลอยอยู่กลางอากาศนะครับ เดี๋ยวผมทำภาพให้นะครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับตอนใกล้ลงพื้นนะครับ ตัวต้องโค้งงอมากกว่านี้นะครับ แล้วก็รักษาระดับไว้พอถึงพื้นก็อย่าให้ตัวคลายออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับว่า
ขาย่อเยอะๆไป
ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ บอกเขาแล้วนะครับ เก็บไปนะครับ อันนี้ครับยังยืดออกอยู่ครับเห็นไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าเขายืดออกอยู่ครับตัวครับนี่เริ่มโค้งเข้ามาแล้วครับโค้งคือต้องตบขา
เตะเร็วๆเตะอย่ารีบเทคค้างให้นานๆแอนเชิดขึ้นเลยไป
นะครับตบขาเข้าใกล้นะครับ ตอนลอยตัวอยู่กลางอากาศเขาต้องมีลักษณะเป็นหงส์เหินก็คือแอ่นตัวตลอดโค้งนะครับ หัวกับก้นจะเข้าหากันกลางอากาศ นี่นะครับอย่างนี้ครับได้แล้วครับแต่ว่าตอนลงนี่อ้าวอันนี้โผล่มาได้ยังไงเอาแถมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าน่าจะเป็นท่านี้ครับ